ทีนี้ไปกันที่ตรังนะครับช่วงนี้ก็เตรียมที่จะเก็บดอกดาวเรืองในส่งขายช่วงลอยกระทงนะครับในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง เกษตรกรครับได้ใช้พื้นที่ว่างระหว่างสวนปั๊มน้ำมัน ปลูกต้นดาวเรืองแล้วก็ได้เร่งเก็บดอกเพื่อส่งจำหน่ายให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับใกล้วันลอยกระทง ดอกดาวเรืองทั้งขนาดเล็กที่จำเป็นจำนวนมากนะครับมีออเดอร์สั่งซื้อในวันละ 1-2,000 ดอก เพื่อนำไปประดับกระทงนางอาทรจันหอมเกษตรกรตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดบอกว่าปลูกปาล์มน้ำมันไว้จำนวน8ไร่ ระหว่างร้อยปาล์มน้ำมันเติบโตออกผลผลิต ก็ได้ปลูกต้นดาวเรืองไว้ทั้งดอกเล็กก็ดอกใหญ่ เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้ของครอบครัวนะครับ ตอนแรกจำหน่ายภายในหมู่บ้าน แต่ปรากฏว่าไม่เพียงพอ ประกอบกับมีพ่อค้าแม่ค้าจากนอกพื้นที่ติดต่อขอซื้อด้วย จึงขยายพื้นที่ปลูกไปเรื่อยๆเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการครับ
ปัจจุบันนะคะสามารถเก็บจำหน่ายได้ทุกวันโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญจะมีออเดอร์เข้ามามาก ส่วนช่วงลอยกระทงมีออเดอร์สั่งซื้อวันละ 2,000 ถึง 3,000 ดอก ราคาเริ่มต้นดอกละ 40 สตางค์ไปจนถึง 4 บาท แล้วแต่ขนาดสร้างรายได้วันละ 1,000 ถึง 3,000 บาทค่ะ
เหมาะเจาะพอดีนะครับดอกดาวเรืองทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยออกช่วงนี้
ใช่ค่ะ โอ้บานสะพรั่งสวยงามเนาะ
สร้างรายได้เลยใช่แล้วนี่ไปถ่ายรูปในสวนได้ด้วยนะถ้าเขาให้ถ่ายนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าเขาให้ถ่ายนะสวยงามมากๆเลยนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ